นะครับ ไม่ใช่ธรรมดาที่บ้านของท่านนะครับ มีพร้อมหมดนะครับ ลูกเมีย นะครับ เงินทอง นะครับพร้อมหมดทุกอย่าง แต่วันนี้นะครับท่านมาเจอโอกาสทางธุรกิจ กับบริษัท Organellelife เชื่อไหมครับว่า วันนี้ ท่านได้อะไรจาก Organellelife ผมเรียนเชิญพี่บัวทองคำชูจังนะครับ มาบอกกับพี่น้องชาว Organellelife ว่าวันนี้พี่บัวทองนะครับ ประสบความสำเร็จอะไรกับบริษัทครับผมเรียนเชิญขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่บัวทองหน่อยครับผมเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธาน เพื่อนสมาชิกนะครับแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมบัวทองคำจุมจังหรือเรียกง่ายๆว่าบ่าวบัวทองคนโก้ หาโสเบาแต่ความสิรวยสิรวย ครับ เป็นยังไงพี่น้องเฮามื้อนี้มาแน่นห้องเลยใส่โต๊ะเสริมกันหลายที่นะครับ200กว่านะครับ เข้ามาด้วยใจบางท่านผู้นำมาทางอุบลบุรีรัมย์นะครับผ่านทะเลภูเขามา ด้วยใจนะครับมาด้วยความมุ่งมั่น มาซอยกันนี่คนของอากาไลตัวจริงนะครับท่าน หัวหน้าอัครวัฒน์กับหัวหน้าอานนท์พร้อมทีมงานขอเสียงปรบมือความมุ่งมั่นมาซอยออกาไลนะครับสองท่าน นะครับ เสียงปรบมือมาสำเนียงเสียงปรบมือกระดัง นะครับไปบรรยายแต่ละเทือแต่ละหม่องนะครับ มีทั้งฝ่ายธรรมยุทธ์มีทั้งฝ่ายอเมริกาฝ่ายคริสต์ สังเกตได้ไงฝ่ายธรรมยุทธ์นั่งแบบเข่ง นะครับคล้ายๆต่อสู้ กับอสุรกายแล้วก็นกปั๊มไปปั๊มมา ครับอันนี้สังเกตกันยังไงแต่วันนี้เข้ามา ศึกษาแนวทางนะครับเรื่องความเข้าใจครับดำเนินการชีวิตของเรา ผมย้อนนิดนึงเมื่อกี้ท่านหัวหน้าบอกว่าได้ลูกได้เมียเป็นของตัวเองนะครับแม่นครับ ทุลักทุเลมากครับมาก่อน ได้ครับแต่งงานเมื่อ20 ปีกว่าๆพุ่นละครับ มาขายของเล่อยู่ตลาดนัดจุดผ่อนปลนบึงกาฬ นะครับ มาขายบักพริกไปรับบักพริกตานขุนทดไปรับหอมกระเทียมที่ศรีสะเกษราศีไฉล นะครับไปรับกระเทียมที่ลำพูนอำเภอฝางขึ้นไปนะครับ ตะกี้มีรถดัดสันสร้างเหยียบ หมู่ไปซื้อลำพูนไปซื้อหอมกระเทียมลำพูนหมู่ว่ามันแม่นบ่มันสิขึ้นเขาได้บ่ไอ้ช้างเหยียบนะครับ จน หมู่แล่นมาส่งจัดสรรช้างเหยียบไหมครับ สมัยก่อน คือจังว่าสิรวยว่าซั่น ได้มื้อละ 2,000 บาท ขายให้ประเทศลาวส่งออกลาว ป๊าด คือสิรวยแต่น้อยแท้ คิดนะครับ แต่ว่าเฮ็ดบ่ได้โดน เขามาปิดจุดผ่อนปลนนี่เขามาปิดนะครับ คนก็บ่มาหลาย การค้าการขายก็เลยบ่ค่อยดี เปลี่ยนไปขายบัดนี้เปลี่ยนไปขาย รับซื้อของเก่าของห้าง ส่งโรงงานแก้วกรุงไทยแน่แถวปทุมแน่ครับ ทุลักทุเล บ่ไหว มีพี่น้องไปทางเชียงใหม่บอกว่าแมคโครเขาเปิดใหม่เขาขายของดีดีข้าวหน้าเป็ดหมูแดงหมูกรอบบะหมี่เกี๊ยว เซาเฮ็ด มันลำบากโพดขับรถไกลไปส่งไอ้ของห้างเนี่ยส่งพุ่นนะครับโรงงานแก้วกรุงไทย แถวสระบุรี ไปขายข้าวหน้าเป็ดอยู่เชียงใหม่ที่ห้างแมคโคร โอ้ยได้มื้อละหมื่นกว่าหมื่นกว่าป่ะ ไปขับรถเก๋งกลับบ้านแล้วเว้ย เอาอีกแล้วบัดนี้ครับปี 40 เงินบาทลอยตัวช่วงนั้นชวลิต พนักงาน คัดออก คนก็ไปหน่อยนะครับห้าง มันมีห้างหลายๆขึ้นเกิดขึ้นมาก็คือโลตัสบิ๊กซีขึ้นมาเกิดการแข่งขัน กับ การขายก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เกี๊ยวบ่ดี คิดเห็นบ้าน นะครับ ช่วงนั้นลำบากมากๆนะครับมีลูกอยู่3คน คนหนึ่งฝากไว้กับน้องสาวอีกคนหนึ่งฝากไว้กับแม่ยายอีกคนหนึ่งฝากไว้กับย่า ผมที่โทรหาลูกแต่ละเทื่อเนี่ยผมต้องย่างไปโทรตู้โทรศัพท์กลับบ้านผมน้ำตาไหลนะครับเพราะว่าผมเฮ็ดให้ครอบครัวบ่อบอุ่น ผมคิดสุดท้ายว่าจั่งใดก็สร้างกลับบ้าน เพื่อให้ครอบครัวได้อบอุ่น ถ้าเรามีแต่หาเงินหาเงินอย่างเดียวมันบ่มีประโยชน์บ่มีความหมายถ้าครอบครัวเราขาดความอบอุ่นนะครับผมกลับบ้านแล้วก็วางแผนที่เฮ็ดจั่งใดเราสิไปเปิดขายเนี่ย สินค้าเราเนี่ยจั่งสิเขาจั่งสิรู้จักเย็นตาโฟรสแซ่บนำที่มาเปิดขายนะครับที่สองก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำถั่วฝักยาวเฮ็ดให้มันชื่อแปลกๆนอกกรอบนะครับ บ้านเราบ่รู้จักก๋วยเตี๋ยวต้มยำถั่วฝักยาว โฟทะเลสด ผม ติดป้ายโฆษณา นะครับขึ้นสื่อทางวิทยุโฆษณาทางวิทยุ ตอนนั้นเริ่มดังมากครับโฟทะเลสดหนองหิ่งเริ่มดัง แล้วในบ่พอได้ครับผมได้ไป ครับเป็นพนักงานขับรถอยู่กรมพัฒนาที่ดินนะครับ อันนี้ก็ไปเป็นลูกจ้างเขาให้แฟนนี่ขายเย็นตาโฟ ช่วงนั้นก็เป็นลูกจ้าง เงินเดือนก็4,000 กว่าบาทรวมเบี้ยเลี้ยงแล้ว200เดือนหนึ่งตกประมาณ 12,000 นะครับ 12,000 เฮ็ดอยู่ในกรอบอันนี้ ยามมื้อเช้าก็ไปลงเวลาไป8ไป9 โมงก็ลง0 700 น.ไป9 โมงเพิ่นมอนั้นก็ลั่นขึ้นไปลั่นขึ้นไปจนฮอด 7.59 มอนั้นก็ลงต่ออีก 7.60 ยังบ่พออีก 7.61 อ้าว จังสี่ก็มี ครับวันนี้ มาซ่อมมือถืออีกเนี่ยหลายอาชีพครับมาซ่อมมือถือกันอยู่ตั้ง4 ปี ช่วงนี้นะเวลาซ่อมมือถือเนี่ยผม คิดเฮ็ดจังไดมันจังสิมีอาชีพเสริมที่มั่นคง นะครับค้นหาช่วงนั้นสิปลูกยางน้อยปลูกยางแล้วแต่มันเป็นปลูกอยู่ในดินทรายต้นบ่ใหญ่ นะครับเป็นยางแค่แกน ผมก็แวะถามอาจารย์ Google พิมพ์เข้าไปว่ายางแคะแกน ยางแตกไม่แตกยอดยางไม่แตกฉัตร ค้นเข้าไปเจอบริษัทออร์แกไนไลท์นะครับ ผมก็เลยลองโทรหาตัวแทน ไปเจอหัวหน้าใหญ่ครับคุณจิรวัตรบริบูรณ์โทรหากลางคืนเลยพ่อ3 ทุ่มโทรหา3 ทุ่มเลยยามมื้อเช้าผมสิไปหาเด้อ เพิ่นนั่นก็ครับครับครับพี่ อย่างดี ครับยามมื้อเช้าไปอีก ไปหาได้อีเลสวันพัดเวมานะครับ2 ชุดชุดใหญ่เอามาใส่ลองเบิ่งนะครับเอามาใส่แล้วมันแตกยอดถอดชัดที่ดีครับอย่างน้อย แตกยอดถอดชัดที่ดีนะครับอยู่ประมาณแต่อยู่ประมาณเดือนหนึ่ง คนที่ข้างๆสวน สนใจเอาจะใส่อีหยังไอ้เป้งเจ้าอย่างเจ้าคือแตกดีนะ ซื้อเหรียญซื้อเป้งครับเป้งสีเป้งสีเป้งสีเป้งแสง <laughs> เดี๋ยวคุยกันไปเลยนะครับ แล้วผมสิบอกเรื่องที่มาผมความสำเร็จมันเป็นมาแบบใดนะ พ่อใส่แล้วคนข้างๆมาถามเอาสั่งมาเพื่อในเดือนจักชุด ผู้นั้นก็เห็นสั่งมาเพื่อในจักชุดผู้นี้ก็สั่งมาเพื่อในจักชุดอ้าว เริ่มขายเริ่มคนที่สั่งอ้าวเริ่มมองเห็นธุรกิจอ้าวตัวนี้ถ้ามันตอบโจทย์ได้สินค้าตอบโจทย์ได้ มันก็ต้องใช้ นะครับแต่ก็ยังบ่ทันเชื่อ 100% นะครับ ก็ลองเข้ามาเรียนรู้นะครับมาศึกษางานทางบริษัทเพราะว่าบริษัทออร์แกไนไลน์เนี่ยมีโรงเรียนอยู่ที่ปากช่องโรงเรียนเกษตรตาพิวัฒน์นะครับอันนี้เป็นศูนย์อบรม เรื่องการทำธุรกิจเรื่องพาผลิตภัณฑ์เรื่อง เกษตรต่างๆโรคพืชเขาสิเรียนเรื่องอย่างนะครับเขาก็ไปเรียนสมัครกับแม่ทีมได้ผมขอมาศึกษา ทีมงานรุ่นพี่นะครับเพราะว่าจะเป็น หัวหน้าอัครวัตร ทีมงานคุณอานนท์ทีมงานเทวินนี่เพื่อนให้คำกันเองให้คำแนะนำให้ความเป็นกันเองนะครับสอนกันเอาความรู้สอนกันในความจริงใจบ่มีคำว่าหลอกลวงกันนะครับเฮาว่างแนวทางสิไปแบบใดแบบใดแบบใดที่จะได้เงิน หลังจากนั้นมานะครับผมก็พ่อมีจะมีองค์ความรู้ได้มาจาก ศูนย์อบรมได้มาจากเพื่อนนะครับ ได้ คล้ายๆว่าบินกับท่านได้บินแข็งดอกแต่ว่ากับเฮาอาศัยไป เรียนรู้อยู่ประจำประจำนะครับผมอาศัยไปเรียนรู้นะครับผมคิดว่าเรียนรู้เนี่ยมันบ่เป็นการที่เสียผมเคยเรียนสอบมือถือนี่คอร์สหนึ่งนี่7,000 กว่าบาทนะครับไปเรียนอยู่อาทิตย์หนึ่ง7,000 กว่าบาท ต้องไปจ้างเขาเรียนต้องไปเสียที่พักนะครับแต่ละคอร์สละคอร์สมันบ่ได้สอนเหมือนสอนมือถือนะครับเอาไปคอร์สนี่เอาจัก7,000เรียนแก้โปรแกรมนี่ก็เอา7,000ส่วนเขาสิเบิดคอร์สเนี่ย800,000นะครับส่วนสิเป็นได้นะครับ อันนี้organellelife สอนฟรี มีหม่องนอนฟรี ย่ามหมูแรง ย่ามหมูแรงกับท่านประธานเลี้ยงเขาฟรีเผลอๆเลี้ยง เบียร์ด้วย อันนี้ ก็เป็นกันเองครับเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากนะครับหลังจากได้ความรู้แล้วหลายๆอย่างนะครับมีกำลังใจได้ เพื่อนงานให้กำลังใจที่กำลังใจที่ดีสุดก็คือภรรยาเอาได้เท่าสู้ได้เท่า ที่แรกก็ขับรถไปขายของละเมอก็ได้ขายละเมอก็บ่ได้ขายครับแรกๆเขาไม่ทันได้เก่งเขายังไม่มีองค์ความรู้ที่จะไปตอบคำโต้แย้งเขาได้ ครับ เป็นยังไงเท่ามองมึงหน้ากัน สู้สัตว์เมียมาสู้โอ้ เอาสู้ก็สู้ตัวเจ้าคือว่าสู้ไว้แท้ ตะกี้เฮาเฮ็ดมาสองคนเฮายังสู้มาได้ขนาดนี้ ซุมื้อนี้เฮายังมี ท่านประธาน เป็นที่ปรึกษา เพื่อนหัวหน้าอัครวัฒน์เพื่อนอานนท์เพื่อนเทวิน หัวหน้าอนันต์นะครับหลายๆคนนะครับเป็นที่ปรึกษา เป็นอย่างเขายังสู้บ่ได้ตะกี้เฮาแค่คุยสองคนเฮายังมาไหว เป้าหมายครับผมบ่ได้คิดแค่แสนผมคิดเป็นล้านหมดเลยครับ กำลังใจผมมีครอบครัวผมมีนะครับสองแรงฟันฝ่ากันมานะครับหลายๆอย่างเฮ็ดจังไดเขาสิฮู้จักสินค้าเฮาก็คือ นำสินค้าออกไปกระจายเฮ็ดจังไดเขาสิฮู้จัก organellelife กรีนอัพซาคอนออกรีนนะครับก็คือลงโฆษณาทางวิทยุ มี upline ผมคนหนึ่งที่เดินตามกำลังเดินตามผมมาอีกท่านหนึ่งนะครับ แกที่เอาสินค้าเฮา ขึ้นไป ประชันกับตัวอื่นหลายๆอย่างนะครับผมขออนุญาตท่านประธานและกับหัวหน้านั่นเชิญมาเบากันสักนิดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือคุณ อ่า
เป็นหยังเหรอ จื่อกัน
พิเชษ ถามไทย
จื่อกันบ่ได้เลยเด้
พอเรากำลังเพ่งอยู่ก็เลยเริ่มรอว่าเราสินั่นหรือยังคุณพิเชษนะครับพุทธจักรนะครับ
ดาวไล่ดาวไล่
ดาวไล่ ดาวไล่เชิญครับท่านพิเชษออกมา คุยเพื่อนนี่รักษาแต่คนป่วยดินป่วยต้นไม้ป่วยนะครับ ก็สักนิดหนึ่ง
นิดนึงอะไร
ภาษา บ้านเฮานะครับเนาะ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ท่านประธานและก็อัพไลน์บัวทองให้โอกาส ในการเว้าจาเกี่ยวกับธุรกิจorganellelifecmนะครับเนาะ ที่จริงผมประทับใจในทฤษฎีที่บอกว่าเปลี่ยนดินตายให้กลายเป็นดินเป็น เพราะว่าถ้าดินตายเราปลูกหยังลงไปมันก็สิบ่เกิดผล ชีวิตคนกับพืชก็บ่แตกต่างกันนะครับผมก็ได้รับสิ่งดีๆจาก upline ผมซึ่งให้คำปรึกษาหารือในหลายๆเรื่อง บ่ว่าสิเป็นการช่วยเหลือซึ่งบางครั้งเราก็ ขาดปัจจัยที่สิเดินหน้าในการทำธุรกิจ บางอย่างเราต้องการคนอยู่เคียงข้างเรา ถ้าเราสิไปเปลี่ยนให้คนนี่มี จากรอยน้ำตาให้เป็นรอยยิ้มได้เนี่ยเราต้องผ่านการร้องไห้ผ่านปัญหาต่างๆแล้วเราก็มีคนอยู่ข้างเรา ที่คอยประคองเราให้เรานี่สู้ได้ตลอด ต่างคนต่างซอยกันในสิ่งที่เรามีมันสิคอยเติมเต็มให้ทุกส่วนเข้าไปถึงซึ่งความสมบูรณ์ บางเทื่อนี่ ผมไปขายคือผมมองจากศักยภาพด้านการเงินซึ่งมีเพียงหน่อยนิดมีมอเตอร์ไซค์คันเดียวแต่ว่าเป็นหยังผมก็เอาใส่รถไปเหรอ แก่ไปให้สมาชิกแค่สอบสองสอบ นั่นผมบ่ได้มองแค่ปริมาณของสินค้าแต่ว่ามองคุณภาพสินค้าว่า เมื่อมีรถเทรลเลอร์ 2-3 คันแล่นผ่านเนี่ยเราสิคิดจั่งใดกับสินค้าที่เรา ลากไปแค่นิดหน่อย มันสะท้อนให้เห็นว่าเรามีความมั่นใจในสินค้า เราบ่ได้หวั่นไหวกับจำนวนปริมาณสินค้าที่เป็นตันๆซึ่งวิ่งผ่านหน้าเรา ผมก็ขอบคุณสำหรับ ธุรกิจที่ดีเพื่อนร่วมงานที่ดี และเลิกๆก็คือเราต้องการไปเปลี่ยนแปลงชีวิตคนให้คนมีสุขภาพที่ดีแล้วก็ มีรายได้ที่ดีมาก